ถ้าเขาบอกถามว่าอยากได้ประเทศไทยล่ะ ทั้งอย่างจังหวัดสุรินทร์ก็อยากได้ทั้งจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเหมือนอย่างที่เขาคิด แล้วนายกจะให้เขาไหม
ให้ทำยังไงจะได้อะไรบอกมา ถ้าเขาขอปราสาทตาธมจะยกให้ไหม
ขนาดเปิดด่านยังต้องขอกลาโหม แล้วคิดไปได้ยังไงว่าเขาจะยกแผ่นดินให้ได้ คนจำนวนมากตีความถ้อยคำของนายกรัฐมนตรีแบบเกินจริง และเป็นภัยคุกคามทันที โดยที่ไม่ผ่านการไตร่ตรองด้วยเหตุผล ทำไมคำพูดแค่อยากได้อะไร เดี๋ยวจัดให้ถึงโดนตีความรุนแรง เพราะวัฒนธรรมการเมืองไทยเน้นตัวบุคคลมากกว่าระบบ คนไทยรายได้เดือนละไม่กี่พัน ไปจนถึงข้าราชการระดับสูงรายได้เดือนละ 200,000 300,000 จำนวนมากเคยชินกับการเมืองแบบเผด็จการ ที่นายกรัฐมนตรีจะเป็นเหมือนรัฐทั้งระบบ ไม่เคยชินกับระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจถูกกระจายผ่านรัฐสภาและระบบราชการ ฝ่ายกัมพูชาแสดงความต้องการเปิดด่าน ฝ่ายไทยตอบว่าต้องคุยกับกลาโหมก่อน ไม่มีจุดใดที่แสดงว่าให้โดยพลการหรือยินยอมใดๆ คำว่าอยากได้อะไรบอกได้นะคะ เดี๋ยวจัดการให้ อยู่ในบริบทของการประนีประนอมเชิงมารยาททางการทูตมากกว่าการตัดสินใจโดยใช้อำนาจเฉียบขาด